มาพี่น้องมามื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวแซ่บๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้ นี่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด บักพริกหน่วยคักๆพี่น้อง นี่พี่น้อง กับส้มหมูนะครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ส้มหมูเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง พ่อบ้านจัดเองเลยส้มหมูนะครับพี่น้อง กินกับบักพริกหน่วย เก็บสดๆมาจากหลังบ้านเฮาเลยนะครับ บักพริกหน่วยนี่ก็ได้ มาพี่น้อง บ่เว้าหลาย มานำกันโลดนะครับพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ มาพี่น้อง นี่ส้มหมูเฮา สีกได้นะครับพี่น้อง คำแรก นี่ สีกมาเป็นตอนสิ หยุมเข้าบัดพี่น้องเอ้ย เนี่ยคือเอิ้นว่าเปิบมือพี่น้อง แหนมหมูส้มหมู กับพริกสดแซ่บๆพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวแซ่บๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้ นี่พี่น้องเบิ่ง ป๊าด บักพริกหน่วยคักๆพี่น้อง นี่พี่น้อง กับส้มหมูนะครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ส้มหมูเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง พ่อบ้านจัดเองเลยส้มหมูนะครับพี่น้อง กินกับบักพริกหน่วย เก็บสดๆมาจากหลังบ้านเฮาเลยนะครับ บักพริกหน่วยนี่ก็ได้ มาพี่น้อง บ่เว้าหลาย มานำกันโลดนะครับพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ มาพี่น้อง นี่ส้มหมูเฮา สีกได้นะครับพี่น้อง คำแรก นี่ สีกมาเป็นตอนสิ หยุมเข้าบัดพี่น้องเอ้ย เนี่ยคือเอิ้นว่าเปิบมือพี่น้อง แหนมหมูส้มหมู กับพริกสดแซ่บๆพี่น้อง บักพริกนี่ก็เป็นบักพริกหลอ บักพริกหน่วย บักพริกปุ่มนะครับพี่น้อง มา ส้มหมูนี่ก็กำลังแซ่บเลยพี่น้อง เป็นหมูเด้งนะครับพี่น้อง ส้มหมูเด้ง หยุมคำใหญ่ แบบนึ่งสุกเรียบร้อยนะครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อครับ มาแซ่บๆ กัน เปิบมือสิก็แซ่บดีนะครับพี่น้อง กินข้าวเจ้าแบบเปิบมือ หยุมยากจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ บักพริก บักพริกเผ็ดดี แซ่บพี่น้อง หยุมข้าวคำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้โห ลูกโดด ได้การครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ โห ความเผ็ดเริ่มมาแล้วพี่น้อง แต่ว่ากินส้มหมู กินแหนมหมูเนี่ย หรือแหนมเนื้อ ต้องแกล้มพริกหน่อย แฮงเผ็ด แฮงแซ่บพี่น้อง โอ้โห สุดยอด น้องพริกตัวน้อยไม่ใหญ่พี่น้อง น้อยๆ ยำข้าวขวน โอ้โห หน่วยน้อยแต่เผ็ดนะครับพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู หน่วยน้อยแต่เผ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง เบิดไปสองห่อแล้ว ห่อที่สาม ห่อน้อยๆ แน่นๆ นะครับพี่น้อง เนี่ย เผ็ดดี พี่น้องที่กำลังรับชมคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้อยู่กับ ได้หยังกินกะคอมเมนต์มานะครับพี่น้อง เพื่อพ่อบ้านคืออยากกินนำนะครับ มื้อหน้าสิได้หามาเฮ็ดกินนะครับพี่น้อง บอกเลยคำเดียว เปิบมือ แหนมหมูส้มหมูนี่กับบักพริกหน่วย บอกเลยพี่น้อง แซ่บ บักพริกหน่วย โอ้โห ฮ้อนคอบาบๆ พี่น้อง มันหน่วยพริกพี่น้อง น้อยๆ น้อยๆ นะ ข้าวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวคักมื้อนี้ สินึ่งข้าวครับ บ่ทัน ความหิวมันไล่มาแล้วนะครับพี่น้อง ก็เลยไปตักเอาข้าวเจ้าที่หุงไว้ในหม้อ มาซัดกันกับแหนมหมูส้มหมูเฮานี่นะครับพี่น้อง บอกเลย สุดยอด แซ่บนะครับพี่น้อง ก็ไปลองจัดกันเบิ่งนะครับพี่น้อง ส้มหมู แหนมหมูกับข้าวเจ้านี่ก็ถือว่าแซ่บอยู่นะครับพี่น้อง หรือว่าบางคนก็จะบ่เคยกินกับข้าวเจ้า กินแต่กับข้าวเหนียว ลองกินเบิ่ง กับข้าวเจ้าก็แซ่บพี่น้อง โอ้โห บอกเลย ไปหาน้ำเย็นๆ กินก่อนพี่น้อง โอ้ย สุดยอดคัก เผ็ด แซ่บ